ขณะนี้ทำพิธี เชิญศพ นางพจนาดิศวรณีเวียนเมนนะครับก่อนที่จะนำขึ้นตั้งบนจิตกาธาน กับขออัญเชิญ บท กราบพระคุณแม่ในฐานะที่ คุณแม่พจนาดิศวรรณีนั้นเป็นมารดาของบุตรธิดานะครับ อาจกล่าวได้ว่ากราบ ท่านนั้นกราบคุณแม่7 ครั้งนะครับกราบร่างอันได้ชื่อว่าชนนี กราบการเลี้ยงดูอย่างดีอันได้ชื่อว่ามารดา กราบปฏิปทา และจริ ยาอันได้ชื่อว่าแม่ กราบการดูแล อันได้ชื่อว่าพระพรหม กราบการฝึกอบรมอันได้ชื่อว่าบุรพาจารย์ กราบความบริสุทธิ์แห่งดวงมารอันได้ชื่อว่าพระอรหันต์ กราบการเสกสรรอันได้ชื่อว่าแม่แก้วเนรมิตนะครับ กราบแม่ พจนาดิศวรรณี7 ครั้งนะครับอันนี้ ได้ทำพิธีเชิญศพของคุณแม่พจนาดิศวรรณี ทุติยาภรณ์ช้างเผือกทุติยาภรณ์มงกุฎไทย เวียนเมน3 รอบเป็นที่เรียบร้อยนะครับทางเจ้าหน้าที่กองพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานก็จะทำพิธี เชิญศพขึ้นตั้งบนจิตกาธาน ครับขออัญเชิญบทกราบศพแม่7 ครั้งบทประพันธ์ของพระเดชพระคุณพระเทพปฏิภาณวาทีวัดสุทัศน์เทวรารามนะครับ ลูกขอน้อมนบกราบศพตรงหน้า กราบด้วยน้ำตาและความอาทร กราบครั้งที่หนึ่งกราบชนนีความหมายบ่งชี้พระพุทธองค์ทรงสอน คือเป็นแดนเกิดกำเนิดกายา อยู่ในครรภ์มารดามาก่อนออกมาอ้อน9 เดือนเชียวหนาที่เอื้ออาทร กราบด้วยสังวรโอ้ชนนี กราบครั้งที่สองปองกราบมารดาครั้นลูกเกิดมาไม่เบื่อหน้านี้ พ่อเลี้ยงลูกยาด้วยความปราณีอาหารชั้นดีคือนมมารดา น้ำนมแม่หนากันมาจากเลือดถึงแม้แห้งเหือดไม่คิดอิดหนา บางครั้งน้ำนมผสมน้ำตาโอ้โอมารดาให้ลูกดูดกิน กราบครั้งที่สามกราบนามว่าแม่ นามนี้ที่แท้ลูกอนุสรณ์ แม่เป็นแม่บ้านงานกรรมกรทำทุกขั้นตอนคู่กับบิดา ทั้งเป็นแม่แบบทั้งเป็นแม่บท ให้ลูกจำจดเกณฑ์กฎภาษา แม่แบบนั้นสิคือกิริยาเรียนแบบแม่มาทุกชั้นขั้นตอน กราบครั้งที่สี่ฤดีคืนขมรูปกราบพระพรหมพรหมวิหาร เมตตาการุณอบอุ่นดวงมารยามลูกสำราญแม่หน้าบานยินดี กราบครั้งที่ห้ากราบบุรพาจารย์แม่ซ้อนพื้นฐานศีลทานสะสม นำลูกทำดีด้วยปรีดารมทำดีแม่ชมขนมรางวัล นำลูกสวดมนต์ท่องบนภาวนา นำเข้าวัดวาลูกยาจำมั่น โอกาสพิเศษฟังเทศด้วยกัน ถึงวันสำคัญเวียนเทียนบูชา กราบครั้งที่หกด้วยความงกงันกราบพระอรหันต์พระท่านเก่าขาน แม่คืออริยะอรหันต์ทรงญาณมองเห็นเหตุการณ์เป็นตายร้ายดี เตือนลูกล่วงหน้าว่าอย่ากระทำอย่าไปถลำผิดธรรมวิถี สิ่งใดควรทำแม่พร่ำวจีทำสิ่งนั่นนี่จะมีโชคชัย กราบครั้งที่เจ็ดเล่า สร้อยเศร้าใจแป้ว ลูกกราบแม่แก้วแล้วจิตสะท้อน ทบทวนหวนคิดดวงจิตร้าวรอนภาพหลังเมื่อตอนลูกเล่าเยาว์วัย อยากได้อะไรให้สมดวงจิต แม่เนรมิตลูกดังลูกคิดไว้ อยากกินได้กินดังจินตนัยอยากไปได้ไปแม่ให้ทันทีนะครับบัดนี้ได้ทำพิธีเชิญศพ คุณแม่พจนาดิศวรรณีเวียนเมน3 รอบแล้วนำขึ้นตั้งบนจิตกาธานนะครับต้องขอขอบพระคุณกับเจ้าหน้าที่กองพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ แล้วก็ขอกราบขอบพระคุณพระคุณท่านนะครับซึ่งเป็นพระคุณท่านซึ่งได้ประสานงานดูแลศาลาหนึ่งแห่งนี้ตลอดของพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรม4 คืนที่ผ่านมานะครับ ขอบพระคุณท่านพระครูปลัดอนบปัญญาสาโรพุทธศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดภักณีนาถนะครับ ครับก็ขณะนี้เวลา 14:20 น.นะครับพิธีที่จะ เริ่ม
เดี๋ยวรายชื่อคุณครูขอเพิ่มนิดนึงนะ
ครับ ได้ครับผม นะครับทางเจ้าภาพนะครับได้กำหนด พิธี
ขออนุญาตกัน
ได้
ผมจะเอาถ่านออกไปเลย
ได้ครับ ได้ครับขอบคุณมากครับ ท่าน ครับช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงเตรียมสถานที่นะครับก็ ขอบพระคุณนะครับทางเจ้าหน้าที่กองพิธีการศพที่รับพระราชทานนะครับ กับทางเจ้าภาพได้กำหนด พิธีแบบกุศลทอดผ้าไตรบังสุกุลก่อนที่จะมีพิธีพระราชทานเพลิงในเวลา 16 นาฬิกานะครับได้กำหนดพระไตรบังสุกุลจำนวน7ไตร แล้วก็จะได้เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติ7ท่านขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุล โดยจะแบ่งเป็น2ช่วงนะครับช่วงแรกจะเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติ ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล6ท่านแรกก่อนนะครับตามลำดับครั้งละ1ท่าน แล้วท่านสุดท้าย นะครับได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากท่านประธานในพิธี จะให้เกียรติ ทอดผ้าบังสุกุลเป็นท่านสุดท้ายนะครับ ก่อนที่ท่านประธานในพิธีจะ ทอดผ้าไตรสุดท้ายนะครับก็จะ ประกอบพิธี อ่านหมายรับสั่ง สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและกล่าวสังเขปประวัตินะครับของคุณแม่พจนาดิศวรรณี ยืนไว้อาลัยเสร็จแล้วก็จะได้เรียนเชิญท่านประธานในพิธีขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลไตรสุดท้ายนะครับก็ขออนุญาตนำเรียนกำหนดการเพื่อทราบนะครับ ครับในวันนี้นะครับตั้งแต่เวลา 10:30 น.ก็มีพิธี นิมนต์พระคุณท่าน10รูปสวดพระพุทธมนต์นะครับเพื่อเป็นบุญ ทักษิณานุปทานอุทิศ แต่ นางพจนาดิศวรรณี ทุติยาภรณ์ช้างเผือกทุติยาภรณ์มงกุฎไทย นะครับซึ่งได้ละสังขาร ไปอย่างสงบนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานเพลิงศพ นะครับนางพจนาดิศวรรณีทุติยาภรณ์ช้างเผือก ทุติยาภรณ์มงกุฎไทยข้าราชการบำนาญสังกัดกระทรวงศึกษาธิการณ เมรุวัดพระเขนาเขตบางพลัดกรุงเทพมหานคร วันพุธที่ 15 พฤศจิกายนเวลา 17:30 น.นะครับ 17.30 น.ส่งพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานหีบทองลายสลักประกอบศพณศาลาหนึ่งวัดพระขนีนาถ วันเสาร์ที่ 18 พฤศจิกายน 2566 เวลา 14.00 น.เชิญหีบศพเวียนเมรุแล้วเชิญขึ้นตั้งบนจิตกาธาน เวลา 16 นาฬิกาพระราชทานเพลิง ครับผม
อันนี้รบกวนมันโยกมานิดนึงนะคะพอดีว่าตำแหน่งค่ะอันนี้2นะคะ4
ได้ครับ ได้ครับ
5 6 7ส่วนอันนี้ท่านเป็นประธานค่ะ
ครับผมยังไงผมก็จะเอาสุดท้ายขึ้นก่อนเนาะ7 6 5 4 3 2ได้ไหม
อ๋อได้ค่ะไม่
โอเค 7 1ทอด 1 2 3 4 5 6แล้วก็7ครับผมเอา
ได้ อ๋อ อ๋อได้ก็จะเป็นคนสุดท้ายใช่ไหม
สุดท้ายเป็นประธานได้เนาะ
ได้
ได้เนาะโอเคอันนี้ก่อนแล้วก็2
ได้ได้ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะหนูว่า
3 ครับผมเลี้ยงได้ครับแล้วท่าน
หนูว่า หนูว่าเอาอันที่หนูเรียงไว้แบบนี้ดีกว่าไหมคะ
ได้ครับผม
พอดีว่าอันนี้เป็นผู้ใหญ่ไงคะเป็นผู้ใหญ่ดังนั้น2
ครับผม
3แล้วก็ 4 5 6 7เสร็จแล้วก็กลับมาที่
อ๋อ ตาม
ประธานคนสุดท้าย
หลักแล้วคือถ้าตำแหน่งยศน้อยนะเอายศน้อยขึ้นทอดก่อนนึกออกไหมฮะ
พอจะ
โอเค
อ๋อ โอเคถ้าอย่างนั้นคือ
งั้นเอาตาม 7เลย
จ้ะโอเคนั้นอ๋อเพราะว่าไม่ทราบเหมือนกัน
1 2 อัน คือเกิดเมื่อมาถึงระดับที่6แล้วนะฮะมี7ท่าน6เสร็จแล้วก็จะ กล่าวอ่านหมายรับสั่ง
อืม
สำนึกแล้วก็ประวัติแล้วก็เริ่มท่านประธาน
อืม อืม
ครับผมไม่รู้ไม่ทราบว่าท่านมาได้ยังฮะ
อ๋อ ประธานใช่ไหมคะประธาน
ยังนะอ๋อ
ค่ะค่ะยังไม่มา
โอเคไม่เป็นไร
ขอบคุณค่ะได้ความรู้
มีเวลาอยู่เริ่ม1530อยู่แล้วครับผม
อ๋อ 15:30นะคะ
ครับเริ่มพิธีทอดผ้า
เราก็จะเริ่มทอดเลยนะคะโอเค
ครับผมครับ ครับ ครับขอขอบพระคุณนะครับ ทุกท่านที่ประสานงานนะครับเพื่อให้ งานพิธีพระราชทานเพลิงศพนางพจนาดิศวรรณี ได้สมเกียรตินะครับสมบุญบารมีนะครับแล้วก็เป็นที่ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของครอบครัว ดิศวรรณีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ครับวันนี้ก็ทางครอบครัว ของท่านผู้วายชนนะครับได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะครับจากท่านประธานในพิธี ซึ่งจะได้กรุณาให้เกียรติทอดผ้าไตรบังสุกุลไตรสุดท้ายนะครับหลังจากที่ อ่านหมายรับสั่ง สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและสังเขปประวัติของท่านผู้วายชนนะครับได้รับเกียรติจากท่านประธานในพิธี นายประกาศิษย์ยังคง รองประธานกรรมการมูลนิธิผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย อดีตผู้บริหารโรงเรียนปทุมคงคานะครับได้กรุณาให้เกียรติเป็นประธานในพิธีทอดผ้าบังสุกุลไตรสุดท้ายนะครับ กับขอนำเรียนกำหนดการนะครับเพื่อทราบในขณะที่มีเวลาอยู่นะครับ เมื่อถึงเวลาทอดผ้าไตรบังสุกุล ในเวลา 15:30 น.นะครับ จะได้เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุล 6 ท่านแรกนะครับก่อนที่จะ ประกาศหมายรับสั่งนะครับ ท่านแรกนั้นจะได้เรียนเชิญนางสาวจิรพันธ์ ชาติชินเชา ประธานชมรมครูเก่าปฐมคงคา ท่านที่สองจะได้เรียนเชิญนายวรศักดิ์ดวงอัดนายกสมาคมนักเรียนเก่าโรงเรียนปทุมคงคา ท่านที่สามจะได้เรียนเชิญ ผู้อำนวยการสมศักดิ์สนกนก ผู้อำนวยการโรงเรียนปทุมคงคา ท่านที่สี่จะได้เรียนเชิญนางสุพัฒน์เงินดี อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนปทุมคงคา ท่านที่ห้าจะได้เรียนเชิญผู้อำนวยการนาวียั่งยืน นายกสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนปทุมคงคาและท่านที่6นะครับจะได้เรียนเชิญ ผู้อำนวยการสุนันทวิทย์พลอยขาวประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนปทุมคงคา เมื่อท่านผู้มีเกียรติ6ท่านได้ทอดผ้าไตรบังสกุลเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ประกาศหมายรับสั่ง กล่าวครอบครัวนะครับ ซึ่งเป็นหลาน นะครับ คุณ สุพนัทอนุพงษ์ไพศาลนะครับซึ่งเป็นหลานของท่านผู้วายชนจะได้ อ่านสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและสังเขปประวัติของท่านผู้วายชนนะครับ กับขอประชาสัมพันธ์ห้องน้ำนะครับอยู่ทางข้างศาลาฝั่งเมนนะครับในขณะนี้ก็ทุกท่าน พักตามอัธยาศัยนะครับ เวลา 14:30 น.นะครับอีกเวลาประมาณ1ชั่วโมงนะครับ 15:30 น.จะเริ่มพิธี ทอดผ้า ไตรบังสกุลนะครับ
อืม
จ้ะตั้งตรงนี้เลยป๋าตั้งตรงนี้เลย